FC ทำไมเสียงแตกบอกว่ากลับลำจากที่เคยชอบแพรวพราวแสงทอง กับที่เคยชอบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่กลับลำเพราะอะไร
อืม
วันนี้เราสองคนจะมาพูดถึงประเด็นนี้ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ค่ะก็คือตอนนี้คือกระแส คู่อดีตคู่รักหมอลำดังเนาะซึ่งบอกเลยนะว่ากระแสของคู่ทั้งคู่เนี่ยตั้งแต่เลิกลากันไปเกือบจะ2
ค่ะ
ปีเนี่ยกระแสไม่มีแผ่วเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยต่างก็มี FC มีแฟนคลับใช่ปะ
ค่ะใช่
เออคอยสนับสนุนทั้งสองฝ่ายและก็เหมือนกับว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังมีประเด็นหลายๆอย่างที่กำลังปะทุเกิดขึ้นใหม่
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องบ้านเรื่องลูกต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้
ใช่
อืม
แล้วล่าสุดด้วยสาวไอ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ควงทนายสาวสวยไปที่ศาลเพื่อทวงความยุติธรรม
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
มันก็เลยเป็นประเด็นใหญ่เลยว่ายุติธรรมในเรื่องอะไรบ้าง
อ่า
นั่นแหละ
ค่ะ อืมนั่นล่ะค่ะก็เกิดการแบบเขาเรียกว่าแบ่งพรรคแบ่งพวกนั่นแหละ
ใช
อืม่ แตกออกเป็นสองเสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายสนับสนุนคนที่รักแล้วก็มีการบางคนเนาะเอาสำหรับบางคนนะ FC บางคนนะมีการแบบว่าเข้าไปแซะอีกฝ่ายที่เราไม่ชอบไปแขวะไปด่าก็มีอันนี้สำหรับบางคนแต่บางคนน่ะเขาเป็น FC น้ำดีเขาก็รักศิลปินที่เขารักก็เขาก็จะสนับสนุนศิลปินที่เขารักไม่ไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าไม่ไปก้าวก่ายกับศิลปินที่เขาไม่ได้รักเนาะ
ใช่
อืม
อ่ะ อย่างเช่นสาวไอความคิดเห็นก็คือ อยากถามหน่อยว่าในการที่เราเป็น FC ของทั้งแพรวพราวทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และในฐานะเราเป็นสื่อเนาะในความคิดเห็นคุณกลับลำเหมือนชาวเน็ตไหม อย่างเช่นคุณชอบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ๆกลับลำไปชอบแพรวพราวแสงทองเข้าข้างแพรวพราวแสงทองอย่างเงี้ยคุณเป็นแบบนั้นไหมในความคิดเห็นของคุณอะ
คือตอนเนี้ยมันมีคนแชร์โพสต์ออกไปเยอะมีโพสต์แบบเนี้ยออกไปเยอะค่ะทุกคนค่ะว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยชื่นชอบบอสบิ๊กนะเป็นศิลปินในดวงใจนะคะหรือว่าเป็นอินฟูในดวงใจแต่ณปัจจุบันนี้นะคะเลิกเป็นเพราะไม่ชอบบอสบิ๊กแล้วเพราะว่าเนี่ยเห็นแบบเวลาที่ออกมาไลฟ์หรือว่ามาพูดเกี่ยวกับอดีตภรรยาทั้งแซะทั้งด่าทอหรือว่าโยงนะคะไปถึงอดีตภรรยาเนี่ยเขาไม่ชอบเขาก็เลยเปลี่ยนใจมาเป็น FC ฝั่งของแพรวพราวแสงทองอืม
แล้วทีนี้สำหรับคนที่กลับลำแบบนี้ ในความคิดเห็นสาวไอน่ะ สาวไอคิดแบบเหมือนเขาไหม ทำไมเขาถึงกลับแบบเนี้ย ทำไมเขาไม่อยู่ดูว่าอะ ดูที่ผลงาน
ค่ะ
ทำไม
คือถ้าความคิดเห็นสาวไอเนาะ อันนี้ขอพูดในมุมของข้อดี ของมุมของข้อดีของบอสบิ๊กก่อนละกัน
ค่ะ
คือบอสบิ๊กเนี่ยเขาเป็นคนที่พูดเก่ง มีวาทศิลป์ในการพูด
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่มองการไกล
ค่ะ
คิดคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อที่หนึ่งจะสร้างตัวตน สร้างเป็นธุรกิจ คือในเรื่องของธุรกิจแล้วก็คอนเทนต์เนี่ยมันไปด้วยกันอยู่แล้ว แล้วบอสบิ๊กเนี่ยสามารถเอาสองอย่างนี้มารวมกัน ทำให้ตัวบอสบิ๊กเองเนี่ยมีชื่อเสียงในวงการ พร้อมกับโตเกียวมิวสิก ถึงแม้ว่าจะเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ แต่เพียงเข้ามาอยู่ในวงการนี้เพียงไม่กี่ปีใช่ปะแต่กลับได้รับการตอบรับจาก
ใช่
FC แฟนคลับอย่างล้นหลามเลยทีเดียว
ใช่
เออ เนี่ยสิ่งที่บอสบิ๊กเขามี เขาเก่ง ยอมรับในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหมอลำอย่างเงี้ยก็เอ็นดูหลายๆ คน
ถูก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ถ้าพูดข้อดีของแพรวพราว
ค่ะ
เป็นผู้หญิงที่เก่ง
ค่ะ
แกร่ง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงผลงานในเรื่องของเสียงเนี่ย บอกเลยว่าไม่มีใครที่แบบว่าเสียงสูงเท่ากับแพรวพราวอีกแล้ว
ใช่
เออ คุณภาพเสียงเนี่ยคือแน่นเต็มนะคะแก้วไม่มีแผ่วจริงๆ
ค่ะ
ในเรื่องของเสียง การแสดงนะคะ หน้าเวทีเนี่ยคือบอกเลยนะว่าสะกดสายตาคนดูได้ดีมากๆ สำหรับการแสดงของคุณแพรวพราวแสงทอง แล้วก็
ค่ะ
ทำหน้าที่แม่ที่ดีของลูก แล้วก็เป็นผู้บริหารที่ดีของลูกน้องในองค์กร
ค่ะ
อ่ะ อันนี้ข้อดีของเขา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ในเรื่องส่วนตัวเราแยกแยะใช่ไหม ในเรื่องเขาจะมีปัญหากัน
ถูกต้อง
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราว เราแยกออกจากผลงาน เราก็คิดเหมือนสาวไอ เราแยกแยะออก เราไม่แบ่งว่าอยู่ๆ อ่ะ เป็น FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กลับลำไปชอบแพรวพราวดีกว่า เออ อย่างเช่นสาวไอพูดนี่แหละ เพราะผู้ใหญ่ฟินแลนด์ชอบแซะชอบอันนี้ภรรยาเหรอ อดีตภรรยาเหรอ ไม่ เราแยกค่ะ อันนั้นมันเป็นเรื่องของเขาสองคนนั่นน่ะ เราเป็นผู้ฟังที่ดีเนาะสาวไอ
ค่ะ ใช่
เราเป็นผู้ฟังที่ดี ถ้าเราอะ เราคิดได้นะ แต่เราไม่อยากคอมเมนต์ดีกว่า เรา ส่งกำลังใจให้ดีกว่าในการคอมเมนต์
ค่ะ
เพราะอย่างเช่น แพรวพราวเขาก็เป็นแม่ที่ดีของลูก ดูแลลูกไม่บกพร่องอะไร ไม่มีการบกพร่องอะไรใด ๆ ในเรื่องหัวหน้าวงก็ไม่บกพร่อง ในเรื่องการเป็นครอบครัว การดูแลครอบครัวก็ไม่เคยบกพร่องเนาะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหมือนกัน ในเรื่องครอบครัว ในเรื่ององค์กรเนาะ แต่ก่อนอยู่กับภรรยาลูกก็ไม่เคยบกพร่องที่ฉันเห็นมานะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ่งในเรื่องการงาน การทำคอนเทนต์ผู้ใหญ่บ้านนี่มาหนึ่งเลย แต่ก่อนฉันยืนหนึ่ง เรื่องการงานการทำคอนเทนต์ฉันเนี่ย มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นไอดอลเลยสาวไอ เพราะฉันดูคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งแต่ถ่ายคลิปอยู่กับหิมะ อยู่กับส้มตำ เก็บเห็ดอยู่ฟินแลนด์พุ้นอะ ว่าได้
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องนี้อดีตภรรยาอย่างแพรวพราวก็ยังยอมรับเลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เก่งมากๆ ในเรื่องธุรกิจการทำคอนเทนต์ หัวคอนเทนต์ หัวคิดยังยอมรับกันนะ
ค่ะ
นั่นแหละ สำหรับเราเนาะ
จ้ะ เราอะสรุปเลยแล้วกัน สาวกุ๊ก คือเราอยากจะบอก FC แฟนคลับว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณแพรวพราวแสงทอง ไม่ว่าจะเป็นบอสบิ๊กเนี่ย
ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยมีข้อดีในเรื่องของผลงาน ให้เราโฟกัสในเรื่องของผลงานจะดีกว่า ส่วนเรื่องส่วนตัวเนี่ย ปล่อยให้เป็นเรื่องของคนสองคน เรื่องของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบอสบิ๊กหรือว่าเรื่องของคุณแพรว ให้เขาคุยหรือเคลียร์กันเอาเอง
ก็นั่นแหละ เพราะแฟนคลับหลายๆ คนก็มาคอมเมนต์อยู่ในเรื่องประเด็นที่ว่า แต่ก่อนยอมรับนะว่าเห็นใจผู้ใหญ่บ้านเยอะ แต่ทุกวันนี้เอาตรงๆ FC หลายๆ คนกลับลำหันมาเห็นใจแพรวพราวเยอะมาก เพราะอะไร และแฟนคลับน้องสาวไอก็แบ่งสองฝ่าย ก็บอกว่า กลับลำตรงไหน กลับตอนไหนอย่ามั่ว บางคนเขาก็บอกว่า เพราะผู้หญิงยังไงก็ไม่ทิ้งลูก ไม่สร้างภาพจนเกินไปเพื่อเงิน อย่างเงี้ย เขาแบ่ง บางคนก็บอกว่า เจ้าอยู่โลกเดียวกันข่อยบ่ยาย จังซี้นะ เว้นฉันคนนึง อย่างเงี้ย
คือชาวเน็ตไปถกกันใช่ไหม
ถกเถียงกัน กันไปกันมา แต่ใดๆ ยังไงก็ฟังด้วยวิจารณญาณเนาะ ด้วยความเป็นจริงอย่างเงี้ยแหละ อย่างเช่น ทางนี้พูดมาก็ไม่ต้องว่า ฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะ ในการที่เราวิจารณ์เขาเนาะ เราไม่ได้อยู่เหตุการณ์ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดถึงแพรวพราวอย่างเงี้ย แพรวพราวพูดถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างเงี้ย เราไม่รู้ แต่รู้ดีที่สุดคือเขาสองคน ใช่ไหม
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นแหละ
คือ จะบอกว่าเราเห็นทั้งบอสบิ๊ก บอสแพรว จะพูดเป็นคำเดียวกันเลยว่า ต่อให้วันเนี้ยคุณจะไปเม้นด่าใคร ต่อให้วันเนี้ยคุณจะไปด่าทอใคร กลับมาคุณก็ต้องมาหาข้าวกิน มานั่งทำงานอยู่เหมือนเดิม
มาหาเงิน
อย่าไปอินเยอะ อย่าไปอินเรื่องของคนอื่นเยอะค่ะ ทุกคนค่ะ
สองคนเขาพูดถูกนะ อย่าไปอินเยอะ อย่าใส่ใจจนตัวเองแบบเครียดโมโหอะไรกับเขา จนทักแชทไปด่าคนนู้นคนนี้เนี่ย อย่างเช่นสาวไอก็โดน สาวกุ๊กก็โดน ใครเป็นสื่อโดนหมด ทักแชทไปด่าว่าเข้าข้างแพรวพราวเกินไป เข้าข้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เกินไป อะไรประมาณนี้ อย่าอินเกินไปเนาะ สำหรับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ อย่าไปอินหลาย
อย่าไปอินหลาย
แล้วก็ให้รักแล้วก็เสพที่ผลงานในตัวศิลปินคือรักใครชอบคนไหนคุณ
ใช่
โอ้โห ซื้อบัตรกลุ่มปิด
ถูก
นะ เข้าไปชมทุกผลงาน ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือว่าลงในช่องแพลตฟอร์มต่างๆ ของทางด้านศิลปินเขาลงไป ไปปั่นวิวให้เขานู่น มันจะได้ประโยชน์กว่า
ถูกค่ะ สนับสนุนที่ผลงานกันดีกว่านะคะ การวิจารณ์คนอื่นในทางที่ไม่ดี มันทำให้เกิดผลเสียก็คือ คุณโดนฟ้องเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ เขาเรียกปลาหมอตายเพราะปากเนาะ แม่นเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละ สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็มาอัปเดตข่าวสารไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สาวไอเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน